กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะสูตรเฉพาะของผู้บริหารเขาเลยเขาไปเที่ยวเกาหลี
ครับ อืม เออ
น้องเมลนะฮะน้องเมลผู้บริหารเอลิน่าชอยเนี่ยนะฮะไปเที่ยวเกาหลีก็ได้กินองุ่นใช่ไหม
ครับ ใช่
องุ่นหรือส้มกูงง
เป็นองุ่นมัสแคส
โอ้เอาองุ่นพันธุ์มัสแคสนะครับนะคุณผู้ชมนะเขาบอกเฮ้ย
ใช่แล้ว
รสชาติทำไมมันอร่อยอย่างนี้วะ
เออ
ก็เลยบรรเจิดไอเดียว่าถ้าเกิดฉันทำผลิตภัณฑ์อาหารที่ดูแลในเรื่องของน้ำหนัก
อืม
นะฮะกินแล้วหุ่นดีกินแล้วเพรียวกินแล้วเรียวกินแล้วกระชับเนี่ยแต่อร่อยหวานแต่ไม่อ้วน
อ่า ครับ ครับ
อร่อยแต่ไม่อ้วนแต่ให้กินแค่วันละครั้งเขาก็เลยคิดเป็นเอลิน่าเอสไฟเบอร์ขึ้นมานะฮะเอลิน่าทำไมกินแล้วไม่อ้วนแล้วทำไมกินแล้วผอม
อืม
ก็เพราะว่าเอลิน่าเนี่ยเขาใส่สารสกัดนะฮะเป็นองุ่นด้วยของมัสแคทเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็บรอกโคลี่ใส่ไปแบบว่าโอ้โห30 ชนิดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เป็นไฟเบอร์หมดเลยคุณผู้ชมและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นมันจะทำงานด้วยการไปดักจับไขมันน้ำตาลในร่างกายของเราซึ่งเป็นสาเหตุของความอ้วน
เออ อืมอืม ครับ
มันไปดัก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 หมดเลยแล้วก็เอาออกมายังไงเพราะเขามีพรีไบโอติก
ยังไง ครับ
ช่วยปรับสมดุลของลำไส้
อ่า
นะฮะมันก็จะดีท็อกออกมาให้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะทำให้เราเนี่ยหน้าท้องแบนราบและก็รูปร่างดีเร็วขึ้นนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้รูปร่างเราดีแต่บางคนออกมา2 เดือนมันลงขีดเดียวหมดแรงไม่อยากออกเหมือนฉัน
ครับ
ฉันลงขีดเดียวฉันบอกว่าไม่ออกแล้วเลยได้มาได้ตัวช่วยตัวนี้นะคะนั่นก็คือเอลิน่าเอสไฟเบอร์ซองแรกก็รู้เรื่องแล้วซองแรกก็รู้เรื่องแล้วคุณผู้ชมวันนี้ตอนผลิตเนี่ยเขาบอกพี่เต๋าหนูขาย
เออ
1,200 ได้ไหมบอกอีเมลขาย 1,200 ไม่ได้หรอก 1,200 มันแพงไปเศรษฐกิจมันไม่ดี
อืม ครับ
มารายการพี่ห้ามขายแพง หนูขาย600ได้ไหม600กูก็ว่าแพงนะเมลนะ
อ่า
แล้วแม่หนูขายเท่าไหร่หนูต้องขายราคาไม่เกิน400 บาท
แต่ข้างกล่องเนี่ย690พอแม่พูดแบบนี้ปุ๊บเขาลดเลยนะฮะเหลือ1กล่องเนี่ย390 บาทเท่านั้นและวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นด้วยนะฮะเป็นเซ็ตสุดพิเศษในเดือนแห่งความรักแบบนี้นะฮะซื้อเอลีน่าเอสไฟเบอร์จำนวน4กล่องนะฮะราคาเพียง
เนี่ย
1,560 บาทและเราแถมแก้วปรับอุณหภูมิด้วยนะฮะไปอีก1แก้วนะครับโปรนี้นะฮะสำหรับคนพร้อมโอนใครอยากจะเก็บเงินปลายทางก็สามารถติดต่อรายละเอียดได้ที่เบอร์นี้เลยขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ 0932915549 Line แอดที่เอลีน่าและเพจ Facebook ติดต่อเป็นตัวแทนได้เช่นเดียวกันที่เพจเอลีน่าเอสไฟเบอร์เพจบริษัทนั่นเอง
อ่ะ เดี๋ยว เขามีนี่แจกด้วย
อ๋อแก้วใช่ไหมอ๋อมาดูซิคุณผู้ชมอยากเห็น
รันเขาลืมเอาแก้วเข้ามานี่
เออนี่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 
นี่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 
สวยสวยนี่ปรับอุณหภูมิได้
แก้วปรับอุณหภูมิเป็นดิจิตอลนะไม่ใช่แก้วธรรมดาที่ขายตามตลาดนัดนะนี่เขาปรับอุณหภูมิเป็นดิจิตอลนะมีตัวเลขขึ้นนะ
อ่า
เนี่ยนะฮะอันนี้เขาให้สำหรับโปรพิเศษเลย
ใช่แล้วนะครับ
สำหรับคนที่ซื้อกี่กล่องนะ
ซื้อนี่เลยครับ4กล่องราคา 1,560 บาทแถมแก้วนี้1แก้วด้วย
นะครับผู้ชมแก้วดีอยู่นะพี่เต๋าเห็นแล้วยังอยากได้เลยเดี๋ยวว่าจะขโมยนะคะ
เลิศอยู่เลิศอยู่ ครับ
อ่ะ มากันต่อที่ข่าวบันเทิงค่ะ
เอาละครับเราไปดูนี่ดีกว่าครับบอกว่าไม่ปิดบังเวียร์ ศุกลวัฒน์ตกใจแจงและภาพหลุดสาวที่ออกเป็นข่าวขอพื้นที่ส่วนตัวให้กับหญิงด้วย
เออ
จากกรณีมีภาพหลุดพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับกับสาวผมสั้นลักษณะนะฮะสนิทสนมจนแฟนๆเนี่ยจับตากันว่าเป็นความรักครั้งใหม่หรือไม่ล่าสุดนี้นะฮะเวียร์เองออกมาเปิดใจว่าไม่มีอะไรเห็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ
อร่อยมาก เออเลิศ
ส่วนที่มีภาพถ่ายมันออกมาเนี่ยเราห้ามไม่ได้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอกันก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ดูหล่อๆนะถ้าอยากจะถ่ายบอกกันตรงๆเลย
โอเวียหล่ออยู่แล้ว
เราไม่ได้ว่าอะไรสำหรับคนที่เป็นเจ้าของรูปภาพต่างๆนะอย่างเราเนี่ยมันคนสาธารณะปกติที่คนอยากจะถ่ายรูปอยู่แล้วแต่พอเขาเนี่ยก็คือหมายถึงผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่คนสาธารณะเนาะก็น่าจะให้พื้นที่ส่วนตัวเขาจะดีกว่า
ไม่ได้
เพราะ
ไม่ได้ ฉันต้องรู้ว่าเป็นใคร
อ๋อเพราะมีเรื่องกฎหมายเข้ามาไงบางทีไปแบบลุกล้ำอย่างนี้ไงปล่อยให้ผมใช้ชีวิตเถอะเขาบอกแบบนี้
โอ้เวียเอ้ย
ไม่ต้องมาขุดหรืออะไรอยากให้
เขา
concentrate เรื่องงานมากกว่า
เป็นแฟนพระเอกดังเบอร์หนึ่งช่องจะไม่ให้เขารู้จักได้ยังไงล่ะลูกเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปสัมภาษณ์นิดหนึ่งดีกว่าครับ
อืม
อะไร ผมว่าเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันดีกว่าครับผมเอาเป็นว่าโอเคก็ นั่นแหละผมมีความสุขดีแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ต้องห่วงผมนะครับผมมีวิธีการใช้ชีวิตแบบมีความสุขตลอดทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
รายการอะไร วันบันเทิงเหรอ
ผมไม่ได้ห้ามใครเลยนะที่จะแบบว่าอยากจะแบบ มาถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยเดินเข้ามาไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องไปแอบหรือว่าไม่ต้องแบบว่าไปทำอะไรลับหลังกันอะไรเงี้ยเดี๋ยว เนาะเดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณคลิปนะคะจากวันบันเทิงด้วยนะคะขอบคุณเขาด้วยนะคะเราเอาของเขามาใช้นะคะ
ครับ อ่า อ่า
อ่ะก็เขาเป็นคนไม่ปิดบังก็ดีค่ะนะคะแต่ว่าน้องเวียต้องเข้าใจนะลูกนะเดินกับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง7จะไม่ให้เขาถ่ายเลยเนี่ย
ครับ มันก็ไม่ได้
มันยากลูกเอ้ยห้ามยาก
<laughs> มันไม่ได้เป็นเบอร์แบบติ๊กต๊อกต่อยอะเนาะ
โอ้ถ้าเกิดน้อง โอ้ยน้องเวียเอ้ยไปเดินกับพระเอกเบอร์หนึ่งนิดแล้วไม่ให้คนชาวบ้านมองเนี่ยมันคงยากลูกเอ้ยมันห้ามไม่ได้
อืม ใช่
มันห้ามไม่ได้นะคะแล้วเราก็เพิ่งเลิกกับอีกคนนึงมา
ที่ดังด้วยเออ
นางเอกช่อง 3
เออ
นะคะแล้วก็มาได้มาได้มาเจอกับน้องคนนี้
อ่า
มาได้เจอกับน้องคนนี้ก็
เป็นรักครั้งใหม่
เป็นรักครั้งใหม่คนก็ขอแสดงความยินดีด้วยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูนะลูกนะ
ครับ แต่ละข่าวก็บอกว่าอยากรู้
เขาอยากรู้เฉยๆว่าใคร ไม่มีใครไม่อยากรู้จักแฟนพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง 7หรอกค่ะ
เออ เออ ถ้าสมมติเอางี้นะแม่ในมุมมองเราถามกลับกันถ้าสมมติเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเลยแต่ถ้าสมมติว่ามองกลับกันเลยถ้าเขาบอกเปิดไปเลยให้รู้ๆไปเลยว่าเป็นใครอ่ะมันจะจบไหมแม่ว่าจบไหม
จบ จบ
จบเนาะ
จบ
เหมือนพี่เคลลี่ไหม
ใช่จบ
เออ
ยิ่งไปปิดอ่ะเขายิ่งตาม
มันก็ยิ่งสืบใช่ไหม
แต่หนูเปิดไปเลยเขาเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครเขา
เพราะ
คบกันได้ยังไงคบก่อนหรือหลังเลิกอะไรยังไงอ่ะ
เออ อืม
น้องเวียตอบแค่นั้นอ่ะทุกอย่างก็จบ
แต่มันจะมีผลกระทบต่อไอ้นี่ไหมล่ะ
ไม่มีหรอก ผู้หญิงก็ต้องทำใจค่ะคุณเป็นแฟนพระเอกคุณต้องทำใจไว้หนึ่งอย่างหนึ่งว่าคุณต้องกลายเป็นบุคคลสาธารณะไปในข้ามคืนด้วย
อืม
ทำใจค่ะ
ครับ
นะคะห้ามไม่ได้หรอกค่ะลูกพี่บอกเลยว่าห้ามไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเวียเขาก็เปิดเผยนะเขาก็ไม่ได้ปิดบังนะ
อืม อืม
เขาโอเคนะเขาไม่เหมือนบางคนนะคบซ้อนเยอะแยะไปหมดแต่นี่เขาก็เปิดเผยว่าเขาเลิกคนนี้แล้วเลิกจริง
อืม
เลิกจริงแล้วก็เข้ามาคบกับคนนี้ โอเคอ่ะ
อืมก็ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาดีอ่ะนะฮะ
เออก็จบกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งไม่น่าจะจบตั้งแต่เมื่อวานครับ
อะไรอ่ะ
เพราะว่ามีคนเนี่ยก็อยากจะรู้เหลือเกิน
อะไรอ่ะ
ว่าบ้านที่เขามีคนไปซื้อต่อเนี่ยแล้วไปพบเจ้าเคปลอมเคปลอมคืออะไรอะแม่
มึงเป็นคนเขียนให้กูมึงยังมาถามกู
แม่ใจเย็นเนี่ย
กูบอกให้เขียนดิวโดมึงก็บอกเคปลอมไปเลยแม่ว่ะ
เค ดิวโดใช่ไหมเขาบอกพบดิวโดหรือว่าเคปลอมเนี่ยกว่า10แท่งใช่ไหมเขาบอกเมื่อวานนี้แม่โพสต์ไปไงบอกสะดุ้งนะตกใจแรงมากเพราะมีเครื่องหมายตกใจ3อันแม่บอกนักข่าวต้องใช้แบบนี้ซื้อบ้านมือสอง
ดิวโด เพราะว่ามึงใส่อันหนึ่งกูบอกให้ใส่3อัน
แม่บอกซื้อบ้านมือสองจากพระเอกดังราคาเกือบ10ล้านตกกระจายหรือเตียงนอนออกมาปรากฏว่าพบเคปลอมกว่า10แท่งนะฮะรบกวนพระเอกมารับคืนด้วยจ้า สรุปแล้วงานนี้นะฮะชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถึงประเด็นว่าเอ๊ะสรุปพระเอกคนไหนอะไรยังไงแม่ต้องเล่า
บางคนก็บอกเป็นแอนนงแอนนาอีบ้าไม่ใช่บ้านหลังนั้น3 ล้านไม่ใช่10 ล้าน
เออ
บ้านหลังนั้นอยู่หมู่บ้านเคซี10 ล้านไอ้3
เออ
ล้านกว่าไม่ถึง 10ฉันไปกินบาไวน์มาวันก่อน
เออ เออ
แล้วก็เจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฉันฟัง
ว่า
คือเจ้าของบ้านน่ะฉันก็ไปกินกันหลายคนเจ้าของบ้านเนี่ยเขารวยเขาก็บอกว่ากะจะมอมไวน์เต๋า
เออ อืม เออ
แล้วเขาบอกไวน์เนี่ยมีพระท่านหนึ่งเนี่ยชอบดื่มมากอดีตพระท่านหนึ่งดื่มยี่ห้อนี้เลยนะเต๋า
เออ เออ
ฉันก็กิน
เออ
กะมอมไวน์กู
เออ
5 ขวดผ่านไป
เออ
อีกคนจะมอมหลับสลบคาโต๊ะไปแล้วกูยังนั่ง
เออ เออ
มันหลับแล้วเหรอ
เออ
ฉันยังไม่เป็นอะไรเลย
เออ
นะฮะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามาซื้อบ้านเป็นบ้านหรูนะคะ
อืม
แล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ย เขาก็บอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นพระเอกชื่อดังระดับประเทศเลย
อืม ครับ
เอ่ยชื่อมาทุกคนรู้จักทุกเพศทุกวัย
เออ ต้องออกแน่นอน อ่า
ทุกเพศทุกวัย
ครับ
คิ้วเข้ม
เออ
เคยออกอัลบั้ม
เออ
<laughs> เล่นหนังด้วย
เออ
เล่นหนังเล่นละครด้วย
เออ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ย เขาก็ซื้อกันเรียบร้อยเสร็จปั๊บเนี่ย ไอห้องนอนใหญ่เนี่ยมันก็มีเตียงของอีพระเอกคนนี้แหละ
อ่า
พอเสร็จปั๊บก็ อีเจ้าของบ้านที่ขึ้นไปเนี่ยก็โอ้ยเตียงอะไรเนี่ยเขาก็รื้อเตียงเพราะเขาต้องทำความสะอาด
อ่า อ่า
ให้แม่บ้านมาทำความสะอาด
อ่า
พอเสร็จปั๊บเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ทำความสะอาดเขาก็รื้อกระดานเตียงออกเขาบอกเฮ้ยเจอรังอยู่ใต้เตียง
อืม
เจอรังอยู่ใต้เตียง
อืม
นางก็ด้วยความที่แบบว่า อยากรู้ไงรังอะไรอ่ะ
เออ
ถ้าเป็นกูน่าจะได้กลิ่นแล้วน่าจะเป็นรังอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แกะรังออกมาทีแรกก็เจอหนังเอ็กก่อน
อืม อืม
หนังเอ็กนะคะหนังเอ็กญี่ปุ่นน่ะนะคะ
อืมชายกับหญิง
ชายหญิง
ครับ
หนังเอ็กญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
แล้วก็เจอเสร็จปั๊บ ค้นไปค้นมาเจอดิวโด
ว้าย
10 อันเขาบอก 10 อัน
อุ้ยตายแล้ว 10ดุ้นเลย
10 รุ่น 10 อัน
เออ
มีทุกขนาด
เออ เออว้าย
ใช่มีทุกขนาดมีแบบเล็กแบบสั่นแบบอะไรมีหมดเลย
ไล่ตั้งแต่ โอ้ตายแล้ว
แล้วก็มีแบบแท่ง
เขาเรียกว่า
รวมทั้งหมด10 อัน
ฟังก์ชันครบ
ฟังก์ชันครบเหมือนในหนังญี่ปุ่นที่เราเคยเห็นกันนะนะคะ
เออ เป็นอย่างนั้น
หรือเห็นใน Google หรือเห็นใน YouTube กันนะคะนั่นแหละลักษณะอย่างนั้นเลยเขาก็ตกใจ
อ่า ครับ เออ
แล้วจะเป็นของใครล่ะ
เออ
เขาเพิ่งมาอยู่
มันก็ต้องเป็นเจ้าของบ้านสิ
มันเป็นของพระเอก <laughs> ห้องนอนพระเอกอ่ะ
ไว้ เออ อาจจะเป็นแบบของญาติเขาหรือเปล่า
ญาติมึงเหรอไม่มีพระเอกอยู่บ้านหลังนี้อยู่มาตั้งนานแล้วด้วย
เออ เออ เหรอ
แล้วขายทิ้งให้เพื่อน
บ้านนี้อยู่กี่คน
บ้านหลังนี้เหรอก่อนหน้านี้ใช่ไหมอยู่กัน2
เออ เออ
คน
สองคนแล้วก็ย้ายออกไป
ใช่
ถึงได้ขาย
ใช่
ให้กับคนนี้
ใช
ลืมไป่หรือเปล่าว่าเคยซุกซ่อนเอาไว้
ฉันว่าเขาลืม
ลืมแหละ
พี่ว่าเขาลืม
แล้วเขาจะมาเอาคืนไหมอ่ะ
กูก็ประกาศแล้วก็ไม่เอารับคืนด้วยนะคะ
แล้วเขาจะไปคืนไหมอ่ะ
พวกมึงจะกล้าหน้าด้านเราอีกไหม
เออ
เขาขี้เกียจซื้อถ่านมั้งเพราะมันต้องใช้ถ่านต้องชาร์จแบต
อืม เออ
แล้วฉันบอกอ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ใช้ล่ะ
อืม
ฉันเอออีพี่บอก
เออ
เป็นของพระเอกค่ะ
ครับ
คิ้วเข้มเคยออกอัลบั้ม
เออ เออนี่หลาย
เล่นหนังเล่นละคร
แม่รู้ไหมว่ามีหลายสำนักมากนะเอาโพสต์แม่ไปลงแล้วแม่เชื่อไหม
เออ
ไปดูมานะเกิน70%เขาทายกันแบบคนนี้หมดเลยว่าแม่
ว่า
เป็นคนนี้หมดเลยเออเขาทายเป็นคนนี้ไง
ไม่ใช่
เออก็ใช่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเขาทายเป็นคนนี้กันหมดเลย
ไม่ใช่ ไอ้เนี่ยไอ้ คนที่เจ้าของบ้านดังกว่าไอ้ที่มึงทายอีกกูบอกเลย
เออ
ดังกว่าอีก
เออ
ดังกว่าที่มึงทายกันอีกกูบอกเลย
เออ แต่ตรงคนนี้เป็นไหมแม่
คนนี้ผู้ชาย
แท้เลย
คนนี้ผู้ชาย
ใช่ไหม
ฝาฟันแต่ไม่มีอะไรคนนี้
หรอ
ไม่มีเขามีแฟน
เออ
ไอ้ที่เจ้าของบ้านหลังเนี้ยที่เขาซื้อกันเนี่ยแล้วก็เจอเคปลอม10
เจ้าของเคปลอมเนี่ยนะ
กว่าอันเนี่ยดังกว่าที่พวกมึงทายอีกกูบอกเลย
เออ เออ เออ
ออกอัลบั้ม เคยเล่น ซิทคอม
ว้ายแม่
เคยเล่นละคร
เอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตคนเต็ม
เออ
เป็นพระเอก
เออ
เป็นพระเอกอย่างเดียว
ครับ
เป็นพระเอกเท่านั้น
อืม พูดชื่อมาอ๋อเลยไหม
โอ้โหกูบอกเลย
เออ
ขนลุกสู้
คนลุกสู้ซ่า
อีเจ้าของบ้านคนปัจจุบันแสดงว่าของน้องเขาก็ต้องเล็กแน่เลยเขาต้องใช้ตัวช่วย
<laughs> อาจจะไม่หรอกมันเป็นฟังก์ชันหรือเปล่า
เล็ก
หรอ
เล็กถ้างั้นเล็กแสดงว่าเล็ก
อืม
ดังกว่าที่มึงทายกันอีกมันทายกันว่าไงบ้าง
นี่ก็มีส่วนใหญ่นะเกินเป็นคนนี้หมดเลยเนี่ยอักษรย่อมาเพราะไปดูมาเขาก็เป็นคนนี้กันหมด
ไม่ใช่ผิดไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เออ เออ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คนนี้ค่ะดังกว่าคนที่พวกมึงทายค่ะ
เออ เออ
ดังกว่าเยอะค่ะ
ครับ ที่อยากรู้เหมือนกันที่ผ่านมานี่เขาเป็นคงเป็นข่าวบ้างไหมหรือว่าไม่ค่อยมีข่าวแล้ว
เริ่มจะมีบ้าง
ที่ไม่ใช่ข่าวนี้นะ เริ่มจะมีบ้าง
เริ่มจะมีบ้างทางโซเชียล
อ๋อ
แต่เป็นข่าวดีๆนะเขาก็พยายามสร้างภาพเขาเป็นดารายุคสร้างภาพไง
อืม ครับ
ก็เริ่มมีบ้าง
แต่จริงๆเขาเป็นคนดี
ก็ไม่ค่อยมีข่าวสักเท่าไหร่อ่ะแต่เขาดังมาก
เนาะ อืม อืมเอาละไปเป็นการบ้านเอาละกันนะคุณผู้ชมนะ
นะคะเคยเล่นซิทคอม
เอาอย่าใบ้อีกแล้ว
ออกอัลบั้ม เล่นละคร เป็นพระเอกหมดนะคะ
อ่าหนัง
ดังทั้ง3อย่างนะออกอัลบั้มก็ดังซิทคอมก็ดังเล่นละครก็ดัง
หนังเล่นไหม
หนังก็ดัง
เออเขาเคยเล่นหนัง
ละครก็ดัง
เขาเคยแม่เขาเคยเล่นหนังเรื่องอะไร
โอ้โห
ไม่รู้นึกไม่ออกเอาเขียนนะหน่อยเอาเขียนอยากรู้ไง
ของคนนี้ไง
เรื่องอะไรวะนะ
โอ้
วะนะนั่น
อีโอมพักก่อนมึงไปเปิด Google ดู
เหรอ
โอ้โห
อ๋อ
เยอะแยะไปหมด
อันนี้ไงเรื่องนี้ขอเล่นใช่ไหม เรื่องนี้ขอเล่นไหมเรื่องเนี้ย เล่นไหม
อะไรอ่ะ ไม่ได้เล่น
บ้าภาคสอง
ไม่ใช่
ภาคสองเล่นไม่ใช่หรอ
ไม่รู้กูไม่ได้ดูภาค2แต่ภาคแรกไม่มี
อ้าว เออ อย่างนั้นแหละ เออแต่จำได้
เขาดัง
ถ้าเป็นหนังเนี่ยหนังเนี้ยเนี่ยเล่น
เขาดังดังดังกว่าที่พวกคุณทายกว่าโยดังกว่าหลายเท่าเขาดังกว่าเยอะ
อืม อืม
ฉันไม่เขียนคนไม่ดังนะฉันเขียนเฉพาะคนดังนะ
เออ แล้วมีคนถามทำไมไม่บอกอักษรย่อล่ะ
กูจะบอกทำไมเลยเดี๋ยวก็ฟ้องกู
เอออ่ะจบไปหาไปการบ้านเอาแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าคุณพระเอกอาจจะเห็นคงเห็นข่าวแล้วก็
รีบไปเอา ยังอยู่ในลัง
<laughs> แหมคุณพี่คนนั้นก็ใจดีเก็บไว้ให้นะเอออ่ะ
กู บอกให้เอาไปอม
มือ ใจเย็น
นะฮะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะคะคุณผู้ชมนะฮะ
พักไปก่อน ครับ ครับ
รูปร่างดีช่วยได้นะเอลิน่านะฮะใช้เป็นลิขสิทธิ์ของน้องเมลเขาเลยเจ้าของบริษัทเอลิน่าชอยเนี่ยนะฮะ
อืม
เจ้าของเขาคิดสูตรนี้มาเลยนะเพราะเขาไปกินองุ่นพันมัสแคสมานะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยผอมและรูปร่างดีแล้วก็สวยขึ้นนะฮะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยการออกกำลังกายมันสำคัญแต่ถ้าออกแล้วมันลงแค่ขีดเดียวเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ไหวมันต้องมีตัวช่วยนะฮะดักจับแป้งดักจับไขมันดักจับน้ำตาลออกไป
อืม อืม
และก็ปรับสมดุลของลำไส้ทำให้เราขับถ่ายได้ดีทุกเช้าและที่สำคัญกินแล้วอร่อยกินแล้วไม่ฝาดคอกินแล้วไม่ฝืดคอแถมรูปร่างเราจะกลับมา firm เหมือนเดิมด้วย
ครับ
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นราคาหลักร้อย
วันนี้ครับราคาข้างกล่อง690ไม่ขายครับ
ไม่ขายนะ
คุณเมลบอกว่าลดไปเลย1กล่องเหลือ390 บาทเท่านั้นและเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์แบบนี้มีโปรโมชั่น Valentine's Day ครับซื้อเอลีน่าเอไฟเบอร์จำนวน4กล่องแถมแก้วปรับอุณหภูมินี่เลยที่อยู่ด้านหน้าผมไปอีก 1แก้ว
เนี่ยดิจิตอลนะ
นะฮะราคาเพียงแค่ 1,560 เท่านั้นโปรนี้โปรดีสำหรับคนพร้อมโอนใครสนใจสามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ
ไหนวะ
0932915549 หรือที่ Line @arena ครับรวมไปถึงแฟนเพจ Elena S Fiber เพจบริษัทนั่นเองครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ